นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกะโลละเพปุตังธนกามโมละเพธนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตวา สุวา ชายาสนากะตาพุทธาเชวะ เอเชวามาลัง สวาหานัง จตุสัจจาสะพังละสังเยปิวิสุวิงสุ นาราสะพา ตันหังกราทโย พุทธาอัทวิ สตินายากาสัพเพปฏิทิโตเมหัง มัทธะเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตเมหัง พุทธะไอพุทโธ ธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพะ คุณากากะโล อะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิทิ ภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะวามะเก ทักขิเนสวะเน เมหังอาสุ สุง อา นันทราหุลา กัสสโปจะ มหานาโม อุภาสง วามะ โสตะเก เกสะโตปิเท ภาคสมิงสุริโยวะ ปะพังกะโร นิสิโทสิ ริสัมปันโน โสภิโตมุนิ ปุงคะโว กุมาระ กัสสโปเถโร มะเหสี เอมะเหสี จิตวาทะโก โส ไมหัง วะทะเน นิจจังปะ ติ ทะสิ ทาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทะ สีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเพติ ละ กามะมะ เสสาสีติ มหาเถราวิชิตาชิต สวกา สวกาเอตาสีติ มหาเถราชิตวันโตชิโน รสา ชลันตาสี ละเตเชนะ อังคะ มังเคสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตา สุตตะกัง ทะชักขัง ปัชชะโตอาสิ วาเมอังคุลิ มาลกัง ขันธโมรปริตัญญา อา ดานา ทิ ยะสุ ตะกัง อากาเสชะ ทะนังอาสีเสสาปากะราไอกะระ สันทิตา ชินา ทา วระ สังยุตตาสัป ตปาการะลังกะ ตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัต ตุ ปัทถวา อาเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะ เต ชะสา วะสะ โตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธ ปัญชเล ชินะปัญชระมัส นัม หิวิหะ รันตังมาหีตะเล สา ทาปาเลนตุมังสะสัพเพ เตมะปุริสาสะภา อิเจวะมันโต สุ คุตโตสุรโข ชินะ ชินานุภาเวนะ ชิตุ ปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตา ริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมนามานุ ภาวะวะปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเรติ